สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้นะครับกินอย่างสมเกียรตินะครับ เราอยู่ที่ลูกหลวงซอยแปดลูกหลวงซอยแปดนะครับบางคนอาจจะไม่เคยชินเลยว่าลูกหลวงซอยแปดคืออะไรใกล้ๆตลาดนางเลิ้งโอ้ยตรงนี้เขาเรียกสะพานขาวก็ได้ตลาดมหานาคก็ได้ตลาดนางเลิ้งก็ได้เป็นจุดใจกลางเมืองเลย ร้านนี้นะครับต้องบอกเลยว่าใครที่กินก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วหรือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับเจ้าเก่าแก่แต่สวนมะลิเลยตอนนี้เขามาขายอยู่ลูกหลวงซอยแปดครับร้านนี้นะครับมีหลายแบบด้วยนะมีแบบคั่วไก่แบบนู้นแบบนี้แบบนั้นแต่จะเป็นแบบไหนก็แบบกินอย่างสมเกียรติครับร้านนี้ก็ชื่อร้านนายฮงเขาอร่อยมากเขาอยู่สวนมะลิมาก่อนเราต้องกินเลยนะเขามีหลายแบบด้วยนะไปเลยครับก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วหรือคั่วไก่ ลูกหลวงซอยแปดแปด เอาละครับตอนนี้นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้นะฮะกินอย่างสมเกียรตินะครับโดยปองปากหมาหรือสมเกียรติจาก FM เก้าสิบเก้า ActiveRadio ขึ้นมาได้แข็งแรงนะครับติดตามชมได้เลยนะครับทุกวันศุกร์หนึ่งทุ่มตรงนะครับไปที่เพจของ FM เก้าสิบเก้า เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แล้วสัปดาห์นี้นะครับพลาดไม่ได้จริงๆสำหรับคนที่เป็นคอคั่วไก่หรือคอไก่คั่วนะฮะ ในไก่นี่นี่ไม่รู้คออะไรคอหมูฮะ เราอยู่กับพี่เอครับเจ้าของร้านพี่เอสวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ลูกหลวงซอยแปดนะครับซึ่งที่เมื่อกี้บอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะครับว่าแหล่งกินอาหารอร่อยๆในแถวนางเลิ้งมหานาคแถวเนี่ยสนามม้านางเลิ้งเก่าเนี่ยมันรวมๆกันอยู่เนี่ยตรงนี้เป็นจุดกลางจริงๆที่คนจะนิยมมากิน
อืม
นอกจากที่จะไปกินของอร่อยๆในตลาดนางเลิ้งแล้วเนี่ยแวะมาที่ลูกหลวงซอยแปด
ได้อะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่หรือไก่คั่วของพี่เอเนี่ยขายมากี่ปีแล้วถ้าไม่นับตรงนี้นะนับจะขายเลยอ่ะ
ถ้าตั้งแต่สมัยอาม่าก็หกสิบปีแล้ว
หกสิบปีหลักจับนี่อ่ะหลักจับนี่หรือจ่ายบ่อ่ะหลักจับอ่ะหกสิบมาแซยิดล่ะ ขายหกสิบปีตอนแรกขายที่ไหนก่อน
ใช่ เออแต่ก่อนเนี่ยจะอยู่ตรงสวนมะลิจะเป็นบ้านใช่เป็นบ้านเก่าอาม่าใช่
สวนมะลินะครับเป็นแหล่งกินอาหาร เป็นบ้านของอาม่า
ถูกต้องอ่ะ
ก็ขายก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นี่แหละ
ขายคั่วไก่
สูตรมาจากไหนอ่ะ
ก็สูตรมาจากอาม่านี่เลยสมัยก่อนจะมีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กับโจ๊ก
คู่กัน
คู่กันคั่วไก่กับโจ๊กจะคู่กันสมัยก่อนเลย
อืมอืม
แล้วพอมาหลังๆเนี่ย โจ๊กไม่ค่อยมีคนนั่นเท่าไหร่นิยมเท่าไหร่อะไรเงี้ยพอ
เพราะร้านโจ๊กมันก็เยอะแต่ร้านคั่วไก่อร่อยอร่อยหายากอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ก็ลูกค้าจะมารอแต่คั่วไก่อย่างเดียว
คราวนี้บางร้านเนี่ยพี่เอเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวไก่
อือฮึ
แต่เราไม่ทำ
เอ่อถ้า
พี่เอสังเกตไหมมันจะมีแบบเอาเส้นใหญ่มาใส่ไก่ที่หมักของเรา
สังเกตสังเกตไม่แต่ก่อนแต่ก่อนแล้วก็แต่ก่อนเราก็จะมี แต่ก่อนตอนอยู่โซมาลีเราก็จะมีแต่พอมาตรงเนี้ยเหมือนความนิยมมัน
มันน้อยลง
น้อยลง
คนคนจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเลยตัวซื้อ
ใช่เพราะปกติมาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสั่งแต่คั่ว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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ก๋วยเตี๋ยวน้อย
จบ แต่พี่เกียรติอ่ะพี่เกียรติอ่ะเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วก๋วยเตี๋ยวน้ำเพราะว่า
ก๋วยเตี๋ยวน้ำ ใช่
ไก่ที่เขาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยเป็นไก่หมัก
มันจะนุ่ม
ไก่นุ่มอร่อยอร่อย
มันจะเป็นไก่ตัวเดียวกัน
ก็เส้นเส้นเดียวกัน
ใช่หมักเดียวกัน
ไก่เดียวกันแล้วมันมีน้ำที่สด
เดียวกัน อืม
พูดแล้วน้ำลายไหลพอมาถึงถามพี่เอแล้วพี่เอบอกโอ้โหตอนนี้เขาไม่ค่อยนิยมกันแล้วส่วนใหญ่เขาจะกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วคั่วไก่มันไม่มีแบบเดียวด้วยอ่ะมาดูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นายฮ้งนะครับลูกหลวงซอยแปดว่าเขามีประเภทไหนบ้างมีกี่อย่างมาดูกันเลยอย่างแรกคือ
<chuckles> ใช่ อืม อันนี้จะเป็นคั่วก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แบบดั้งเดิม
แบบดั้งเดิมที่เราไปกินร้านคั่วไก่ที่
ใช่ใช่แต่ละที่เราเคย
บางร้านนะเขาไม่ได้ขายคั่วไก่โดยตรงเขาขายนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นขายผัดไทย
อืม แล้วก็จะมีเมนูคั่วไก่เข้ามาด้วย
ขายราดหน้าผัดซีอิ๊วอ่ะเขามาเสริมเขาจะเป็นแบบนี้
อ่าฮะ
อ่าแบบนี้เลยคั่วไก่ที่เราเคยกินกันทั่วไปแล้วแบบนี้นะครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นคั่วอบ ก็คือจะเป็นไข่สองฟองอันนี้จะมาดัดแปลงในรุ่นของเอ
มันต่างกันตรงไหนอ่ะ
เออก็คือจะมีคั่วแบบปกติเนี่ยแต่เราจะโปะไข่ยางมะตูมเข้าไปข้างบนด้วย
อ๋ออบต้องอบ
ใช่อบไข่เข้าไปข้างบนอีกฟองหนึ่ง
อ๋ออันนี้ฟองเดียว
อันนี้สองฟองคือคั่วคั่วด้วยแล้วก็โปะด้วย
อันนี้สองฟอง โอเคแล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้จะเป็นแบบอบก็คือไม่ได้เอาไข่ลงไปยีที่เส้นแต่ว่าจะโปะไข่ไว้ข้างบน สำหรับบางคนอย่างเงี้ยอยากกินไข่ออนเซนอยากกินไข่ยางมะตูมอย่างเงี้ยเขาก็จะสั่งเป็นอบแต่ในกรณีที่รักสุขภาพอยากกินไข่ฟองเดียว
อ่า
อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ไป
ไม่แต่เดี๋ยวนี้หมอให้กินสองฟองแล้วนะพี่เอ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หมอไม่ได้ไม่ไม่ได้กำหนดเลยนะว่าต้องกินไข่น้อยไข่เยอะยิ่งกินเยอะยิ่งโปรตีน
ก็มีคำถามมาเยอะเลยเวลาจัดรายการนะครับถามว่าคุณสมเกียรติอาจารย์สันติครับปัจจุบันนี้เขาให้ทานไข่วันละสองฟองโอเคไหมอย่างเงี้ยเราก็ได้ตอบไปว่าอ๋อ สบายมากไปถามหมอเถอะเพราะว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน
ใช่บางคนกินทีห้าหกฟอง
ใช่ไหมเฮียเออไปถามหมอสิไปถามอะไร กินอย่างสมเกียรติล่ะเพราะฉะนั้น ไข่เนี่ยตอนหลังเนี่ยมีคนนิยมกินไข่วันละสองฟองเพราะว่าเขาว่าดีแต่จริงๆแล้วถ้าตามความคิดของผมอะปรึกษาหมอก่อนว่าร่างกายเราเนี่ยควรจะกินกี่ฟอง
อืม ถูกต้องเพราะร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน
เออแต่ตอนหลังก็กินไข่ขาวแต่ไข่ขาวนี่กินได้เลยแต่ไข่แดงอีกอะไรอีกมันมีมันเรื่องไข่มันเยอะแต่ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันพี่เอ
อืม
อะไรเกิดก่อนกันไข่กับไข่ไข่กับไก่
ร้าน อันนี้ปัญหาโลกแตก
<laughs> อ่ะไม่โลกแตกแล้ววันนี้เราจะกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่หรือก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วเปิดพิสดารโดยไม่ช้อยนางรำนะครับพี่สันติมากินแล้วบอกชอบมากเขาขายมาหกสิบปีหลังจากนี้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเครื่องปรุงล่ะ
อืม จริงๆตามตามหลักเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่จะทานให้อร่อยใส่แค่พริกไทย
พริกไทย
ใช่ถ้าคนทานนะคือว่าไม่ชอบปรุงอะไรมากใส่แค่พริกไทยแต่ถ้าอยากปรุงเนี่ยก็คือพริกป่นน้ำตาลพริกน้ำส้ม
อ่าใครชอบเปรี้ยวใส่น้ำพริกน้ำส้มใครชอบหวานใส่น้ำตาลใครชอบเผ็ดใส่พริก
ใช่ ก็คือถูกต้องพริกน้ำส้มให้ให้มาตัดเลี่ยนนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นอย่างเป็นแนวนั้น
แต่แต่รุ่นเรากินเราใส่ซอสแล้วอะพี่พี่เอ
หรอ
ไม่พวกซอสพริกซอสอะไรเงี้ยต้องมีไหม
จริงๆไม่ต้องมีเพราะว่าคือคั่วออกมาถ้าเราใส่ซอสพริกอะกลิ่นซอสพริกมันจะกลบกลิ่นกลิ่นผัดกลิ่นคั่วขึ้นมาหมดเลย
วัยรุ่นรุ่นหลังชอบใส่เหลือเกิน
ใช่แล้วบางคนมาทานอย่างเงี้ยบีบซอสพริกซะล้นเลยมีความรู้สึกว่า
โอ้
บางทีเราผัดขึ้นมาแล้วแบบอ้าวกลิ่นกลิ่นคั่วหายไปหมดแล้ว
เออเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่หรือก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วเนี่ยนะครับความอร่อยของเขาเนี่ยอยู่ที่เส้นที่เขาคั่วมันจะได้กลิ่นกระทะหรือเขาเรียกว่าแพรนอกจากกลิ่นกระทะแล้วตัวเส้นใหญ่ก็ต้องเลือกเส้นที่มันดีด้วยที่ไม่ใช่ผัดจนแบบเละติดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลือกเส้นที่ดี
อืม ใช่ใช่ ต้องยังเป็นเส้นอยู่
มีกลิ่นกระทะอ่าเป็น เป็นเส้นอยู่มีกลิ่นกระทะแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่างซอสเนี่ยถ้าใครนิยมวัยรุ่นนิยมก็ใส่ไปเราไม่ว่าแต่พอกินพอใส่ซอสเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะกลบความหอมของกลิ่นกระทะ
ของกินใช่ถูกต้อง
ความหอมของคั่วไก่ก็จะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณใส่เยอะไม่เยอะแต่ถ้าคุณใส่เยอะไปเลยคุณไปซื้อซอสพริกกินแล้วกันจบ อ่ะอันนี้
อันนี้ต้องลองทานก่อน
อันนี้ตามตามตามสูตรดั้งเดิมนะฮะ
โอเค
เราจะไม่ใส่ยังยังยังไม่ใส่ซอส พริกไทยแต่ผมไม่กินหวานผมไม่ใส่น้ำตาลแต่ผมอาจจะกินเปรี้ยวนิดหน่อยแต่ผมชิมดูก่อน
ได้
นะขออนุญาตชิมก่อน อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วหรือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่เราได้กินทั่วไปตามร้านนะ โอ้บางร้านเขาใส่ปลาท่องโกด้วยอ่ะ
เพราะว่าเขาจะไม่ได้ผัดแห้งไง
อ๋อเหรอ
บางร้านที่มันมีปาท่องโก๋อะส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนผัดแนวแนวผัดซีอิ๊ว ถ้าพี่สมเกียรติสังเกตนะจะเป็นแนวผัดซีอิ๊วเส้นคือเส้นมันจะไม่แห้งเส้นมันจะเละๆหน่อยเออแฉะๆก็เลยมีปาท่องโก๋เข้ามาช่วยเพื่อให้มันกรอบขึ้น
อืม ใช่ใช่ใช่ แฉะแฉะ เพราะฉะนั้นถ้ากินแบบนั้นน่ะก็ไม่ต้องไปกินไก่คั่วเรากินอะไรก็กินไปเถอะก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วเขาต้องแห้ง
มามาตรงนี้ลูกค้าก็มีถามนะไม่มีปาท่องโก๋เหรอแต่ว่าบางคนอย่างเงี้ยบอกไม่เอามันไม่เอานู่นไม่เอานี่เราเลยถามว่าแล้วกินปาท่องโก๋ไม่มันยิ่งกว่าเลย ใส่ปาท่องโก๋ไปยิ่งกว่า
เอาเลยคำแรกกับรส original นะครับกับการกินก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วหรือคั่วไก่ที่คนนิยมกินกันตามร้านทั่วไปนะครับนี่คือเมนูแรกครับ อืม
แห้งไหม
แห้ง กลิ่นกระทะหอม เนื้อไก่นุ่ม นะ ใส่แค่พริกไทยอย่างเดียวเนี่ยจบเลย จบจริงๆใส่พริกไทยอย่างเดียวจบจริงๆนะแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าคนที่นิยมกินซอสก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าไม่ผิด
ใช่ใช่ไม่ผิดเพราะว่าซอสซอสนี้ก็จะเป็นสูตรของทางร้านปรุงเอง
ก็เป็นแต่จริงๆอ่ะ เนี่ยอย่างซอสเนี่ยนะอันนี้จะกินให้ดู ไม่ต้องใส่เยอะ เน็ตเดียวแค่นี้แหละ
พอเป็นพิธี
พอเป็นพิธีพอให้พอได้รู้สึกว่าได้กลิ่นซอสที่อยากตัวเองอยากกินอ่ะเพราะเด็กรุ่นใหม่ก็ชอบกินซอสอ่ะ
ใช่
หอม
แต่ซอสนี้ก็จะเป็นซอสที่ทางร้าน
ปรุงเอง
ปรุงขึ้นมาเองเพื่อให้มันตัดให้มันเข้ากับก๋วยเตี๋ยวเรา
ให้มันได้รสชาติมีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานมีอะไร
ใช่ใช่
ตัวนี้ล่ะ
อันนี้จะเป็นคั่วอบ จริงๆมันต้องต้องยังแบบเหมือนยังร้อนๆหน่อยจะดีคลุกคลุกเข้าไปมันจะได้แบบนวลขึ้นใช่
อันนี้ใคร ต้องคลุกไหม แล้วพริกไทยอย่างเดียว แต่เมื่อกี้ตอนทำเราถ่ายไปแล้วแหละตอนนี้ขึ้นมาใหม่ๆอ่ะ
อืม
บอกแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่หรือไก่คั่วมันต้องแห้ง มันต้องแห้งจริงแต่ถ้าเกิดว่า เอ่อนอกจากนี้นอกจากเมนูนี้ยังมีพวกเกาเหลาพวกอะไรด้วยใช่ป่ะเขาไม่กินเส้นเลยหรอก
ใช่ ใช่ ก็จะเป็นเกาเหลาคั่วแห้งเหมือน เน้นโปรตีนอะ บางคนก็จะแบบว่าขอเกาเหลาใส่ไข่เยอะๆ หรือบางทีเนี่ยก็จะเป็นเกาเหลาคั่วแล้วก็โปะไข่เข้าไปอีก
อ๋อ
ก็แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าสั่งอะไรเงี้ยเราคือเราเราก็สามารถทำได้
รู้เรื่องรู้เรื่อง แล้วก็จะให้มันแฉะทำได้ไหม
ก็ทำได้
ก็บอกมาแล้วกันว่า
ก็ใช่ ก็คือแบบว่าบอกว่าขอเป็นนิ่มๆหน่อย อย่างพวกแบบอาม่าอากงอะไรเงี้ย อยากทานนิ่มๆก็ได้
เคี้ยวไม่ไหว
<laughs> เป็นแนวนั้น
อีอีอีฟันบอกอูบอกอูฟันแล้วว่าอีเคี้ยวไม่ไหวอ่ะ
เป็นแนวนั้นไป
อันนี้เป็น คั่วอบ
คั่วอบค่ะ
ไข่สองฟอง
ใช่
นะครับไข่ที่ไปผัดด้วยแล้วก็ไข่ออนเซนด้วย
ไข่ที่ที่มาโปะข้างบนอีกฟองหนึ่ง
อืม ความหอมของกระทะยังอยู่ เพิ่มไข่ก็ไข่สองฟองอ่ะ มันก็เพิ่มรสชาติที่มันแบบ นวลเข้าไปอีกนะ
เพราะว่าไข่ไข่แดงมันจะทำให้แบบว่ามันมันนัวเข้าไปเพิ่มยิ่งขึ้น
อ่า ผมก็ไม่เติมอะไรผมก็เติมพริกไทยอย่างเดียว อันนี้เป็น
อันนี้เป็นอบ
กรอบ
เส้นมันก็จะออก
แต่ตอนนี้หายกรอบไปยังไม่รู้ชั่วโมงละ
เส้นมันจะออกกรอบนิดนึง
ชั่วโมงผ่านไปหายกรอบไปยัง
น่าจะน่าจะออกออกหายนิดนึง
ยังล่ะ ตอนใหม่ๆแล้วกรอบมากเลยใช่ไหม เมนูเนี้ยวัยรุ่นน่าจะชอบ
เมนวัยรุ่นส่วนใหญ่จะชอบเมนูนี้ใช่
อ๋อชอบเมนูนี้เหรอฮะ
เพราะว่าเขาบางบางคนเนี่ยจะทานไม่เป็นบางคนเนี้ยทานเป็นอย่างนี้ก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนทานแป้งทอดแป้งกรอบแป้งอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ไม่ค่อยนั่น
เอ๊ะ เออ นึกว่ากิน กินหอยทอดหรือเปล่าไม่ใช่นะ อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วหรือคั่วไก่นะครับสูตรอบเพราะฉะนั้นแป้งจะกรอบ
อบ
มือคำใหญ่ไปปะ
ได้อยู่ได้อยู่
อืม แป้งยังกรอบอยู่เลย
มันอาจจะออกเหนียวนิดนึงแล้วด้วยแหละเพราะมันมันมันไม่มันไม่ร้อนแล้ว
เพราะต้องทำปุ๊บกินปั๊บ
ใช่
อร่อยอ่ะ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรสชาติเขาดีแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วหรือคั่วไก่เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เขาเรียกอะไรไก่คั่วหรือคั่วไก่
คั่วไก่
คั่วไก่นะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยกลิ่นกระทะหอมมากเส้นเนียนมากไก่นุ่มมาก บอกได้เลยว่าใส่แค่พริกไทยอย่างเดียวอยู่เลยแต่ถ้าชอบที่จะชอบใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นใส่ไปเถอะแล้วแต่คุณแต่ว่าถ้าใส่ซอสเยอะไปเนี่ยรสชาติความหอมของกลิ่นกระทะจะไม่มีเหมือนกินแบบ เหมือนกินแบบอะไรที่มันจิ้มกับซอสนะอืมกินหอยทอดขายกี่โมงกี่โมง
หอยทอด <laughs> เอ่อสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ฝากเลยฝากร้านไปก่อน
เอ่อก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นายฮ้งนะจะเปิดทุกวันสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม อยู่ตรงซอยลูกหลวงซอยแปดนะคะ
ลูกหลวงซอยแปด มีเบอร์ไหม
เอ่อเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสอง ศูนย์ห้าหก หกเก้าเก้าเก้าค่ะ
ขายทุกวันไหม
ขายทุกวันค่ะ
มีสาขาไหม
เอ่อไม่มีอ่ะมีอยู่ที่นี่ที่เดียว
ถ้าใครไปใช้ในหงในหงอ่ะในหงไหนไม่รู้เพราะเราไม่ได้จดเราไม่ได้เราไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะ
ใช่ไม่ใช่ของเรา ใช่เราไม่ได้จดทะเบียน
เออไม่ได้จดนะครับขายกี่โมงถึงกี่โมงนะ
สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มค่ะ
สี่โมงเย็นได้กินไหม
สี่โมงเย็นได้กินแล้ว
อ่าสี่ทุ่มได้กินไหม
สี่ทุ่มก็ยังได้กินแต่ว่าอาจจะเป็น last order
เออเพราะฉะนั้นโทรศัพท์มาก่อนยิ่งดีนะครับถ้าสี่ทุ่มไม่มากูก็เก็บละไอ้เราก็เก็บละ นะครับโอ้โหอร่อยจริงๆเลย
อยากให้อยากให้ทานแบบว่าปรุงแบบว่าดั้งเดิมดู เผื่อลองดูว่า
เอาเหรอ
เผื่อพี่สมเกียรติจะได้ลองดูว่ามันมันต่างกันยังไง
อ่ะ แต่จริงๆอะพี่ไม่กินน้ำตาลไง
ไม่มันจริงๆไม่ต้องปรุงน้ำตาลเลยแค่พริกป่นแล้วก็พริกน้ำส้มถ้าชอบกินเปรี้ยวเนี่ยอย่างอย่างอย่างเวลาเอ
ไม่ไม่แต่แต่ถ้าปรุงแล้วเนี่ย มันต้องครบแต่ถามว่า
ใช่
ตัวเองกินน้ำตาลไหมตัวเองก็ไม่ไม่ไม่กินแต่ว่า พริกป่นก็ป่นเองเนาะ
อย่างเวลาเอทานอย่างเงี้ยเอก็จะปรุงแบบดั้งเดิมไปเลย
ไม่พี่ถ้าอย่างนี้ต้องใส่น้ำตาลด้วยเพราะว่ามันไม่ครบ
ถูกต้องมันจะ
ถ้าเผ็ด
มันมันจะตัดนิดนึง
ใช่ซอสต้องใส่ไหม
ไม่ต้องค่ะ
อ่านี่กินแบบพี่เอเจ้าของร้านนะฮะ เราได้หมดแต่อย่างที่บอกไว้แล้วว่าเรา น้ำตาลอ่ะ มันอันตราย ถ้าไม่จำเป็นเราไม่กิน อย่างนี้นะ
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าทานแบบนี้กลิ่นหอมของกระต่ายยังมีอยู่
อร่อยว่ะ
มันครบรส
มันไม่เลี่ยน
ใช่
แต่จริงๆอ่ะถ้ากินแค่จานเดียวมันก็อร่อยอยู่แล้วเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยมันมีความหอม มันมีความอร่อยอ่ะไก่นุ่มแต่พอปรุงรสอย่างพี่เอบอกนะ พริกน้ำส้ม พริกไทยพริกป่นแล้วก็น้ำตาลหน่อย โอ้ มันต่างไปเลยมันอร่อยจริงๆ
แล้วถ้าเทียบกับซอสพริก
นะฮะ อืม
คนละแบบ
คนละแบบเลยเอาละครับใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับเจ้าหกสิบปีหลักจับนี่อ่ะหกสิบปีนะตั้งแต่สวนมะลิจนตอนนี้มาเปิดอยู่ที่ลูกหลวงซอยแปดใกล้ๆนางเลิ้งใกล้ๆตลาดมหานาคใกล้ๆกับสนามม้านางเลิ้งเก่าอะไรเราเนี้ยลูกหลวงซอยแปดนะครับมากินได้เลยตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสี่สี่ทุ่มนะฮะวันนี้อร่อยจริงๆเลยนะครับกับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ
สนามม้าเก่า สี่ทุ่ม
ขอบคุณพี่เอมากครับ ดั้งเดิมจริงๆเนาะ
ขอบคุณมาก
อร่อย